To serving you again. Thank you.
ขบวนนี้เมื่อออกจากสถานีไปแล้ว จะส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีถัดไปครับ
ไปแล้วครับ ขบวนรถ 258 ครับ น้ำตกธนบุรี ดีเซลที่ทำขบวน 4135 เครื่อง pielstick สนั่นครับ ออกจากสถานีศาลายา สถานีต่อไปศาลาธรรมศพครับ